ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ก็อย่ามาเจอกันดีกว่า
ฉันอายุ15 ปี ตอนนี้ฤดูร้อน มันก็แค่ฤดูโง่ๆฤดูหนึ่งเท่านั้นแหละ ทุกๆคนมีแฟนไปหมดเลย ฉันโดนปฏิเสธจากผู้ชายทุกคน โดน friend zone ตลอดเลย ฉันอยากมีแฟนบ้าง มีคนหนึ่งที่ฉันชอบอยู่ตอนนี้ก็คือ ก้าห้องห้า
เฮ้ยนายเป็นใครอ่ะ
ผมมาจากอนาคต
บ้าเหรอ ชุดนักเรียนนายก็ยังใส่อยู่
กล้าใช่ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ
ผมช่วยคุณได้นะ
ช่วยบ้าอะไร ก็ไม่เชื่อไง
ก็ผมมาจากอนาคตไง
แล้วน่าจะช่วยได้ยังไง
คือเย็นนี้ฝนจะตก
แต่นี่มันหน้าร้อน จะตกได้ยังไง เป็น ใครวะ เออใครอ่ะ teacher มาแล้วนะรีบไปเถอะ เออเร็วปีนก็เร็ว
เฮ้ย กลับมา
คุณเป็นใครกันแน่
บอกคุณแล้วไงผมเป็นลูกมาจากอนาคต
คุณมาจากอนาคตจริงๆเหรอ
ผมพิสูจน์ให้ดูไหมล่ะ
ไม่ คือฉันหมายถึงว่า คุณอะเป็นลูกฉันจริงๆเหรอ แล้วฉันต้องแต่งงานแล้วทำอย่างนั้นแล้วแบบ มีคุณออกมา แล้วฉันแต่งกับใครอะ ตอนไหนอะ
อีก14 ปีข้างหน้า กับก้า ห้องห้า
คุณรู้ได้ รู้จักเขาเหรอ
คุณอยากเดทกับเขาใช่ไหมล่ะ ผมช่วยคุณได้นะ วันนี้กินข้าวเที่ยงให้เร็ว ไปที่สนามบาสประมาณบ่ายโมง ไปที่จุดที่มีสีชมพูอยู่กับพื้น นั่นแหละก็จะได้นะ
นี่นี่นี่ได้ผลจริงๆด้วยอ่ะ ดูดิ ต่อไปต้องทำอะไรอ่ะ
เย็นนี้4:30ไปที่ห้องสมุดนั่งตรงที่มีพวงกุญแจวางอยู่ นั่นแหละแล้วก็จะเจอ
เฮ้ยแกกล้ากับ something เออมี something
เออปิ่น นี่แทนคำขอโทษนะเมื่อวานอ่ะ
อยู่สิ
ขอบคุณนะ
โอเคบ๊ายบาย อ้าวปิ่นเจอกันอีกแล้ว มีใครนั่งไหมอ่ะ
ไม่มีไม่มี
เอานั่งด้วยดิ
โอเค
ครับ ปิ่น เย็นนี้ว่างไหมอ่ะ
ว่าง
ไปกินข้าวไหม
ได้ดิ
โอเคงั้น ร้านฮอตันไหม
โอเค นายสำเร็จแล้วว่ะ
บอกแล้วว่าต้องสำเร็จ
เฮ้ยแล้วแผนต่อไปแผนอะไรอ่ะ
น่าจะเย็นนี้ไปเจอกัน ที่ห้องแลบเอ้ยไม่ใช่ห้องแลบสิห้องปิงปองตอน6:30
ปิงปองใช่ปะ
เราจะเรียกให้กล้ายกของมาที่ห้องปิงปองแล้วก็จะเจอกัน แอปบอย ยกนี้ไปยกของนี้ไปไว้ที่ห้องปิงปองนะ
เออปิ่น เจอกันอีกแล้วนะ
อ่ะ เจอกันอีกแล้ว
เออคือปิ่นไป ได้ติวหนังสืออะไรหรือยัง
ยังไม่ได้อ่านอะไรเลยอะ
อ๋องั้นไปติวกับเราไหมเสาร์นี้ พอดีว่าจะติวคณิตอะ
ได้
โอเคงั้นเจอกันเสาร์นี้
โอเค
บาย
ปลากินเข้าไปได้ไงอ่ะมันไม่อร่อยนะ ไม่เข้าใจพวกที่แบบมันกินได้อ่ะ มัน ยืดๆอ่ะไม่ชอบ
นั่นดิ กินได้ไงก็ไม่รู้เนาะ
ทำไมกินน้อยจัง เงียบด้วย ไม่คุยกับผมเลย
ตอนแป้งบอกว่าแป้งไม่ชอบคนนั้น แล้วแบบเขาชอบผู้หญิงใจเงียบๆพูดน้อยอะไรเงี้ยก็เลย คบมัน
อ๋อ
เออทำอะไรอ่ะ
เหมือนจะคนรู้จักอะ แต่ว่าหายไปไหนเราก็ไม่รู้อะ
เอาเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก
ทำไมล่ะ
เออปิ่นอะ ของที่แกฝากซื้ออะ
เอ้ย thank you มาก
เฮ้ยเราเจอคนนั้นด้วยอะ คนนั้นไงที่อยู่ตรงหลังโรงเรียนที่ตอนนั้นที่เราไปตามแกอะคนนั้นอะที่เป็นผู้ชายอะจำได้ปะจำได้ปะ
คนนั้นน่ะ
ก็คนนั้นน่ะคนที่สูงสูงอะ
เอาเจอ
ที่คุยกับแกอะเออใช่เจอตอนไปซื้อปากกาให้ปิ่นเว้ย จำได้ปะเนี่ย
เออ
ใครอะเออตกลงใครอะวันนั้นถามไม่บอก
เอ้ยไม่มีอะไรหรอก
ทำไมไม่บอก
แอบมีแฟนเหรอแอบมีแฟนเหรอ
เฮ้ยบ้า แกอ่ะ ไม่มีอะไร
เราชอบเธอนะ
ฉันอยากกลับไปตอนที่ฉันเจอเขา และถามว่าเขาเป็นใครจริงๆ ฉันอยากจะถามว่าทำไมถึงกลับมาจากอนาคตเพื่อเจอฉัน และทำไม ฉันต้องคิดถึงเวลาที่อยู่กับเขาด้วย
ปิ่น เป็นไรวะเออนั่นดิทำไมมันนั่งเงียบจัง เออแล้วตะกี้ทำไมถึงไป มึงชอบเขาไม่ใช่หรอ ปิ่นถ้าแบบเนี้ยมึงจะไม่มีแฟนเลยนะเว้ย ไปไหนอ่ะ
ตอนนี้ผมอายุ 29 ปี จริงครับ ผมมาจากอนาคต นั่นคือผมตอนอายุ 15 ที่จริงแล้วผมจะมาเจอปิ่นที่ตรงนี้ เวลานี้ และผมก็มาอดีตเพื่อมาหยุดเหตุการณ์นั้น ทำไมเนี่ยเหรอ จำประโยคตอนแรกได้ไหมครับ นั่นแหละครับ ผมจึงย้อนกลับมา
เฮ้ย หายไปไหนมาเนี่ย ตามหาตั้งนาน
คุณมาทำอะไรที่นี่
ช่างมันเถอะ เฮ้ย วันก่อนเราเจอคนหน้าคล้ายเธอด้วยอ่ะ
อะไรนะที่ไหน
อยู่ห้องสมุดอ่ะ
เฮ้ย มีคนหล่อเท่าผมเลยเหรอ
นายมาจากอนาคตจริงปะเนี่ย
ก็ผมบอกคุณไปไง ให้ผมโชว์ให้คุณดูไหมล่ะ
พิสูจน์สิ
ผมก็พิสูจน์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ก็เรื่องที่ผมหายตัวไปต่อหน้าคุณน่ะ แล้วก็เรื่องที่ผมช่วยเรื่องกล้าไง ผมก็กลับแล้วล่ะคุณก็ควรกลับเหมือนกันนะ
เอ้ยเดี๋ยวดิ พิสูจน์แล้วจริงดิ ในห้อง19นายรู้จักไหม
ใครอ่ะ
ฉันไม่รู้ แต่นายก็น่าจะรู้นี่ ฉันไปหาเขาได้ไหม
งั้นห้อง19งั้นฉันไปหาเขานะ งั้นฉันไปหาเขาได้ไหมอ่ะ ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
งั้นคุณก็ไปหาเขาเลย
ฉันสงสัยอ่ะ ว่าทำไมนายถึงมาช่วยฉัน แล้วก็เรื่องที่คนหน้าเหมือนนายอีกอ่ะเขาเป็นใคร เออ จริงด้วย นี่ อ่ะ
คืออะไร
แทนคำขอบคุณ
ผมต้องไปแล้วล่ะ คุณกลับก่อนเลยก็ได้นะ
โอเค งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ